คุณอาจจะได้กัลยาณมิตรที่เข้ามาส่งเสริมด้วยอันนั้นหนึ่งส่วนอีกหนึ่งส่วนหลายๆท่านกำลังจะมีโอกาสได้พบความรักครั้งใหม่ นะคะชาวมิถุน ใครที่แบบว่าปลงเรื่องความรักไม่สนใจละหรือว่าเจ็บจี๊ดมาละ นะคะแต่เราเชื่อว่าณวันนี้คุณสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองได้ นะคะหรือใครที่เพิ่งเจ็บก็ต้องใช้เวลาสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองแต่ถึงแม้ว่าคุณกำลังใช้เวลาสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองคุณก็กำลังจะมีทางเลือกนะคะในส่วนทางเลือกก็ในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ยังมีคนอื่นเข้ามาคุยกับคุณได้กัลยาณมิตรใหม่ๆ นะคะลองเปิดใจอ่ะคุณอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรอนาคตวันข้างหน้าแต่คุณอาจจะมีโอกาสได้เปิดใจได้คุยกับทางเลือกใหม่ๆซึ่งในหลายๆท่านก็โชคดีมากๆเพราะบางท่านกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ นะคะกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ มิถุนช่วงนี้ บางท่านนะเป็นแบบนี้ด้วยนะที่เพิ่งโสดมาเนี่ยขอบอกเลยนะ คุณเอาเวลาคุณเนี่ยไม่อยากจะคิดมากคุณไม่อยากจะคิดเยอะไหมอ่ะคุณอยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่คุณอยากจะไปนู่นไปนี่คุณอยากจะลองมีสังคมใหม่ๆคุณอาจจะลองแบบว่า เอาตัวเองไปเข้าหาเพื่อนก็ได้พากันไปมีออกกำลังกายด้วยแฮะมิถุน <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการเผามันเขาเรียกว่ามันเป็นการเผาผลาญพลังงาน นะคะแต่เชื่อว่าคุณกำลังจะมีโอกาสความรักค่ะ นะคะชาวมิถุนคุณและบางท่านจะได้เจอคู่ด้วยได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีด้วย นะคะ แต่ต้องบอกกันนะบางท่านน่ะมีเข้ามาก็จริงแต่ก็ยังแบบว่าที่ได้ก็ไม่ชอบมันผิดหวังไปแล้วที่ได้เนี่ยมันก็มีการผิดหวังไปแล้วที่ชอบเนี่ยนะคะผิดหวังไปแล้วที่เข้ามาเราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ขอคุยไปเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างนั้นก็มีสร้างสีสันในชีวิตก็มี นะคะ อันนั้นคืออีกหนึ่งเคสที่จบ โอเคมาดูดีกว่าโสดความรัก ขอให้โชคดีมากๆนะเนี่ย ไพ่ส่วนน้อยนะที่ขึ้นมาว่าคุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่เนี่ย นะคะแต่เชื่อว่าคุณได้เจอถ้าดวงรากชะตาใครหรือดวงชะตาพื้นชะตาใครปีนี้ ดาวดีนะคะคุณต้องได้เจอคู่อยู่แล้วนะคะ โอเคคู่ตรงนี้น่าจะเป็นคู่ครองด้วยน่าจะเป็นเนื้อคู่ด้วยคู่บุญด้วยนะคะเพราะว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูเท่านั้น นะคะและดาวประจำตัวของคุณย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีอีกคุณจะได้คู่เข้ามาส่งเสริมคุณจะได้กัลยาณมิตรเข้ามาส่งเสริม นะคะของชาวมิถุน มีค่ะมีแฟนเข้ามีคนมีความรักเข้ามาค่ะนะคะต้องเรียกว่ามีความรักเพราะคุณยังอาจจะยังไม่ใช่แฟนแต่กำลังจะได้พบรักที่เข้ามาเกื้อกูลเข้ามาส่งเสริมเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คุณเคยขาดหายไปในสิ่งที่คุณ